โอเคนะครับนะเดี๋ยวจะพาทำกรณีศึกษานะครับ ระบบแจ้งเตือนระดับน้ำนะครับ ผ่าน Blynk ไอ โอ ที Platform ด้วย Ultrasonic นะครับ โดยใช้โปรแกรม Wokwi ในการจำลองนะครับนะคลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่อนะครับนะให้นักศึกษาเนี่ยได้ทดลองนะครับนะตัวโปรเจกต์ได้นะครับ แม้ว่าจะไม่มีอุปกรณ์ในการทดลองนะครับนะบางคนอาจจะยังไม่มี อี เอส พี สามสิบสอง ยังไม่มี Ultrasonic นะครับ ไม่มีเครื่องมือพวกนี้ ก็สามารถทดลองโปรเจกต์นี้ได้นะครับ โดยเราจะจำลองผ่าน Wokwi นะครับนะสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มาดูนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับนะโปรเจกต์นี้นะครับนะจะใช้ Ultrasonic นะครับนะวัดระยะทางของระดับน้ำถ้าน้ำขึ้นมาสูงถูกไหมครับ ระยะทางที่วัดได้ก็น้อยนะถ้าน้ำอยู่ห่างระยะทางก็วัดได้ก็เยอะนะครับนะถ้าน้ำใกล้เต็มเนี่ยเราจะให้นะครับมี buzzer มันดังนะครับนะแล้วก็ระยะของ Ultrasonic ที่อ่านได้เนี่ยเราก็จะส่งมาที่แดชบอร์ดด้วยนะครับนะแล้วก็มี แอล อี ดี ติดด้วยถ้าเกิดน้ำมันเต็มนะครับนะโอเคไหมครับนะก็ให้นักเรียนเนี่ยให้ศึกษาศึกษาคลิปนี้นะครับมามาก่อนเข้าเรียนนะครับนะและในห้องเรียนเราจะได้ปฏิบัติ แล้วก็ทดลองกับชุดอุปกรณ์จริงกันนะครับอ่าเดี๋ยวจะ demo ให้ดูก่อนนะครับนะโอเคนะครับประมาณนี้อ่าดูนะครับนะถ้าเกิดตอนนี้ค่าที่อ่านได้คือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหมครับนะเดี๋ยวรันก่อนนะครับรันก่อนนะนะตัวนี้จะเป็นตัว Wokwi นะครับ Wokwi สามารถเชื่อมต่อกับ Blynk ได้นะครับนะถ้ามัน Connect ได้ก็จะโชว์การ Connect ขึ้นมานะครับนะอ่ะเดี๋ยวจะลองปรับระยะดูนะครับ ตัวนี้จะทำงานทุกๆสองวินะครับ จะมีการส่งค่าออกไปโอเคนะครับนะอ่านะครับ Ultrasonic อ่านได้ เจ็ดสิบแปด ใช่ไหมครับนะตัว Blynk ก็จะโชว์ค่า เจ็ดสิบแปด ขึ้นมานะครับสมมติว่าน้ำมันเต็มแล้วใกล้เต็มแล้วนะครับนะเราตั้งดักไว้ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับนะ นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ สิบสี่ โอเคนะครับ เมื่อระยะมันอ่านได้ สิบสี่ เซนนะครับ ก็คือน้ำมันใกล้เต็มแล้วเนี่ยระยะห่างน้อยนะ ก็ แอล อี ดี ก็จะติดขึ้นมา ตัวนี้เราไปต่อที่ buzzer นะครับนะส่วนที่ Blynk แอล อี ดี ก็ติดขึ้นมานะครับนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวจะพาทำว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับนะอ่าโอเคนะครับนะเดี๋ยวจะลบในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาพวกเราทำทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวจะดูว่าทำกันได้ไหมนะครับนะไปที่ Library Manager นะครับนะลบตัว Library นี้ก่อนอ่ะโอเค เริ่มเริ่มต้นแล้วนะครับนะเริ่มเราก็จะเรียก Library Blynk เข้ามานะครับโอเคไหมเรียบร้อยนะครับนะตรงส่วนสเก็ตนี่เดี๋ยวลบไปก่อน มาดูวงจรที่ใช้งานนะครับ ที่เราจะต่อทดลองกันนะครับนะขา trigger นะครับของ Ultrasonic ต่อที่ขา สิบห้า นะครับ trigger ต่อที่ขา สิบห้า Echo ต่อไปที่ขา สี่ นะครับ ขา สอง ต่อเข้า buzzer นะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวลองไปดูเราจะไปเอาโปรแกรมที่อยู่ในใบงานนะครับนะที่เป็นตัวโปรแกรม demo ขึ้นมานะครับเพื่อให้เร็วขึ้นในการพิมพ์โปรแกรมนะครับ copy ส่วนนี้มานะครับนะเดี๋ยวในคาบจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละส่วนคืออะไรนะครับนะโอเคนะ <coughs> เดี๋ยวมาลองไล่ดูก่อนว่าคืออะไรบ้าง ส่วนแรกนะครับก็จะเป็น Blynk Information ถูกไหมครับนะ Library Blynk ครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น เอส เอส ไอ ดี กับ Password นะครับนะถ้าเราใช้ Wokwi ตรงนี้เป็น Wokwi ขีด get นะครับ เอส เอส ไอ ดี ของเขานะครับ Password ไม่ต้องใส่นะครับโอเคนะนี่คือเราจะจำลองผ่าน Wokwi นะครับ ถ้าเราใช้กับตัวฮาร์ดแวร์จริงๆ ตรงนี้ก็ต้องใส่ เอส เอส ไอ ดี กับ Password ของตัวเครือข่ายของเรานะครับนะในส่วน Setup ก็เรียก Blynk Begin นะครับ ในส่วนของ Loop เรียก Blynk Run นะครับนะตรงนี้ Read Sensor นะครับนะนะครับไอ้ฟังก์ชัน Read Sensor เนี่ยเราจะทำเป็น millis เอาไว้นะครับ แล้วก็เราจะส่งข้อมูลขึ้นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะเราจะไม่ส่งถี่มากนะครับ เราจะส่งประมาณทุกๆ สอง วินั่นเองนะครับนะก็ วี อาร์ หนึ่ง เนี่ยส่งไปทางช่อง วี ศูนย์ นะครับ ส่วน แอล อี ดี เนี่ยส่งไปทางช่อง วี หนึ่ง นะครับนะโอเคนะครับนะนี่เป็นโค้ดตัวอย่างแรกในใบงานนะครับ เราก็มาวางก่อนนะ อันนี้ถ้าเกิดเราจะปรับมาใช้นะครับ ปรับประยุกต์มาใช้กับ Ultrasonic นะครับนะ เราก็จะต้อง นะทำการอ่านค่าจาก Ultrasonic มาให้ได้นะครับนะ แล้วค่อยเอามาใส่ตรงช่องนี้ครับ เพื่อที่จะใช้คำสั่ง Virtual Write ส่งค่า นะครับ ไปเข้าท่อ วี ศูนย์ ไปออกที่ Blynk นั่นเองนะครับนะ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกลับไปที่ใบงานนะครับ แล้วก็ไปเอา ตัวอย่างการใช้ Ultrasonic มานะครับนะตัวนี้อาจจะต้องศึกษามาก่อนนะครับ หรือกลับไปทบทวนนะครับ เรื่องของเซนเซอร์ Ultrasonic นะครับนะ อ่า Ultrasonic มีส่วนอะไรบ้างที่ต้องกำหนดนะครับหนึ่งก็คือส่วนของขาสัญญาณถูกไหมครับ นะส่วนของ pin mode ใช่ไหม trigger เป็น output นะครับ E เป็น echo เป็น input นะครับ แล้วก็ส่วนของการสร้างสัญญาณ trigger นะครับนะ อ่าส่วนนี้เราก็ต้องเอาส่วนนี้นะครับ ไปวางในโปรแกรมของเรา โอเคนะครับ ส่วนแรกนะครับ ไปวางนะครับนะ ส่วนที่สองนะครับก็คือตัว pin mode ใช่ไหมครับ นะ pin mode นะ อันนี้ เพื่อลดเวลาในการพิมพ์นะครับนะ ส่วนที่สามนะครับก็เป็น distance ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเราจะคำนวณค่าเป็นระยะทางออกมาได้แล้วถูกไหมครับ เดี๋ยวเราจะส่งค่า distance ตรงนี้แหละนะครับนะ ไป เข้าที่ ขา วี ศูนย์ นะครับ เพราะนั้นตรงนี้จะออกนะครับ ส่ง distance ไปนะครับ ตรงนี้ก็เช็ค distance นะครับ ถ้าน้อยกว่า นะถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ น้อยกว่า ยี่สิบ ก็แสดงว่าน้ำใกล้เต็มแล้วนะครับนะ ตรงนี้ก็ส่งค่า tance ไป distance นะครับนะ โอเคไหมครับอ่านอกจากนี้ถ้าเกิด น้ำมันใกล้เต็มแล้วเนี่ย เราจะให้ buzzer มันดังด้วยนะครับนะ เราก็ มา ไฟขาตรงนี้นิดนึงขา buzzer นะครับ ก็ให้เป็นขาสองนะครับ แล้วก็ pin mode นะครับ pin mode ตรงนี้ buzzer เป็น อะไรครับ output ถูกไหม นะครับนะนะเพิ่มตรงนี้เข้าไป นะครับ แล้วก็มาเพิ่มเงื่อนไขตรงนี้นะ ว่า buzzer จะดังนะครับ digital buzzer เป็น high Buzzer เป็น โอเคนะครับนะเรียบร้อยโค้ดโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับนะนะตอนนี้เราเตรียมโค้ดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับนะยังขาดอยู่ในส่วนของ Blynk Information นะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปสร้างที่เว็บ ของ Blynk นะครับ โอเคไหมครับนะ define ตรงนี้ประกาศตรงนี้เป็น input output นะครับ pin mode นะแล้วก็ทำการ อ่านค่า ultrasonic นะครับส่งค่า ultrasonic ไปอันนี้ก็โชว์ค่า ultrasonic ที่ serial monitor นะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปในส่วนของ Blynk นะครับเว็บนะครับนะ ไปที่ Blynk Web นะครับนะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะขอลบไปก่อนนะครับนะ ลบไปก่อน delete เลยนะครับ นะ template นะครับนะ ก็ delete ไป โอเคนะครับจะสร้างใหม่เลยนะครับนะ ตรงส่วนนี้นะครับนะถ้าเป็นสีจุดๆก็คือ template นะครับจัดการเกี่ยวกับ template ถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ device นะครับไปจัดการ template ก่อนครับ นะฮะ มันจะต้องออสร้าง template สร้าง data stream สร้าง dashboard แล้วก็ device นะครับมีสี่ขั้นตอนนะครับสร้าง template ก็ new template ครับ นะอ่า ultrasonic แล้วกันนะครับนะ ultra นะครับนะสร้างย่อๆนะครับปึ๊บ ตั้งชื่อ data stream นะครับคลิกที่ new นะครับไปที่แท็บ data stream ก่อนนะแล้วก็มาคลิกที่ new นะครับเลือก virtual pin นะครับ นะ วี ศูนย์ เนี่ยเราจะให้เป็นค่า ultrasonic นะครับเป็นค่า U นะเป็น double แล้วกันนะครับ unit ก็เป็นเซนติเมตรนะครับนะ ค่า max ของมันนะครับก็ เอาสักสองร้อยนะครับนะแล้วก็กด create นะครับนะโอเคไหมครับ นะ ยู วี ศูนย์ double max เป็นสองร้อยนะครับตัวนี้เป็นเซนติเมตรกด create ครับ ต่อไปเราจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพราะว่า widget เรามันต้องวางสองตัว Data Stream ก็ต้องมีสองตัวนั่นเองนะครับ แอล อี ดี ใช่ไหมครับตัวที่สองที่จะโชว์บนแดชบอร์ดก็คือ สถานะ แอล อี ดี นะครับนะ อ่าศูนย์กับหนึ่งถูกต้องแล้วนะครับ Create ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราสร้าง Data Stream ในส่วนที่สองเรียบร้อยต่อไปส่วนที่สามสร้างเว็บแดชบอร์ดก็คลิกตรงเว็บแดชบอร์ดเลยครับ เอา แอล อี ดี มาวางนะครับ นะอ่าเอาเกจมาวาง นะครับนะโอเคนะ เกจมาวางนะครับลากคลิกแล้วก็ลากมาวาง อ่า คราวนี้ก็ไป setup ข้างในครับคลิกตรง เฟืองนะครับ Data Stream ก็คือ วี ศูนย์ ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อไหมครับ ตรงนี้ถ้าเปลี่ยนชื่อก็อาจเป็นระยะห่างแล้วกันนะ ระยะห่าง โอเคครับ เซฟปุ๊บเข้าไป แอล อี ดี ครับ ตรงนี้จะตั้งชื่อจะต้องเซตต้องเลือก Data Stream ก่อน วี หนึ่ง นะครับนะเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับ ตรงนี้น้ำเต็มแล้วกันนะครับนะน้ำเต็มก็ แอล อี ดี ก็จะติดขึ้นมานะครับ เลือกสีไหมครับนะอ่าสีแดงเซฟเข้าไปฟึบโอเคนะครับนะได้สามส่วนแล้วนะครับ ต่อไปส่วนที่สี่ก็จะเป็นการสร้าง device นะครับนะก็ไปคลิกตรง device ครับ new device ครับ เลือกสร้าง new device จาก template ครับ มีอะไรบ้างอ่าเมื่อกี้สร้างชื่อว่า Ultra ใช่ไหมครับปึ๊บกด create เลยครับนะกด create เลยครับ ตรงอื่นไม่ต้องพิมพ์อะไรนะฮะ ตรงนี้ก็จะได้ device information มาแล้วนะครับนะอ่านะครับ หรือถ้าเกิดเมื่อกี้คลิกปิดไปแล้วก็คลิกที่ device info นี้ ก็ไปคลิกตรงนี้ก็จะได้ตัวโทเค็นนะครับ template name template ไอ ดี อีกรอบหนึ่งนะครับนะกลับไปที่ dashboard โอเคนะครับ ตอนนี้นะ Blynk Web เราทำเรียบร้อยแล้ว ซอฟต์แวร์ทำเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่ได้เชื่อมต่อระหว่าง Blynk กับซอฟต์แวร์เรานะครับ Copy Information ไปวางนะครับที่ตัวซอฟต์แวร์ของเรา ก็กลับไปที่ตัว Wokwi นะครับนะตรงจุดนี้นะครับนะอ่าก็ Copy ไปวางนะครับปึ๊บโอเคไหมครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวลองรันดูนะครับนะรันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าโอเคนะครับนะตอนนี้จะเห็นว่า Ultrasonic เราโชว์มาที่ เก้าสิบสามจุดสอง ใช่ไหมครับ ตรงเอ่อ Blynk ก็โชว์ที่ เก้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับใน Wokwi นะครับ เป็น สองร้อย นะครับนะตอนนี้อ่านได้ประมาณเอ่อสองร้อยยี่สิบสอง นะครับนะอ่าดูสิครับว่า อ่าโอเคนะครับนะอ่าถอยไปครับตรงนี้ นะอันนี้คือสองวิมันจะส่งค่ามาครั้งหนึ่งนะครับนะก็อยู่ที่เราตั้งนะครับนะ เห็นไหมครับอ่าถ้าเกิดน้ำมันใกล้เต็มนะครับค่าที่อ่านได้มันก็จะน้อยใช่ไหมเราตั้งไว้ที่เอ่อน้อยกว่ายี่สิบใช่ไหมครับนะอ่าสมมุติว่ามันอ่านได้ที่สิบสี่เซนติเมตรนะครับนะ ก็จะทำให้ แอล อี ดี buzzer ติดขึ้นมานะครับนะที่ตัวฮาร์ดแวร์ buzzer ก็จะดังนะครับปี๊ดนะครับส่วนที่ตัวเว็บ dashboard ก็จะมี แอล อี ดี ติดขึ้นมาเช่นกันนะครับอ่าสมมติว่าน้ำลดลงไปนะครับนะน้ำหมดแล้ว นะครับนะ ค่า แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะดับแล้วก็ จะแสดงค่านะครับนะคราวนี้ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งครับที่เราต้องทำนะครับก็คือส่วนของ mobile app นะครับนะโอเคครับไปที่ mobile app นะครับนะถ้าเกิดใครมี BlueStack นะครับนะก็ใช้ BlueStack เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับนะ ฝากเป็นการบ้านนะครับนะถ้าเกิดไม่ใช้ BlueStack ใช้จริงของจริงเลยได้ไหม นะครับนะ ของจริงเลยก็ได้นะครับนะตอนนี้เราสร้าง device ไว้แล้วถูกไหมครับ Ultra เนี่ยนะครับนะ ฟึบเสร็จแล้วก็เรียกที่ device นี้กดตรงนี้ครับ กดบวกครับ widget ไปที่ แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี จะอยู่ด้านล่างนะครับเรียนคลิกไป อ่าปึ๊บตรงนี้ระวังให้ดีนะครับ แอล อี ดี เนี่ยตัว Data Stream ของมันนะครับมันคือ วี หนึ่ง ถูกไหมครับ นะ วี หนึ่ง นะครับ แอล อี ดี นี่คือ วี หนึ่ง นะครับตรงนี้ก็เป็นใส่เป็น น้ำเต็มนะครับน้ำ น้ำเต็มนะครับ นะตรงนี้เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีไหมโอเคนะครับนะอ่า เสร็จแล้วก็ตัวต่อไปครับ นะ widget ตัวต่อไปเลือกมาวางก็เป็น gauge นะครับ นะนี่เสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับนะ gauge Data Stream ของมันก็คือ วี ศูนย์ ใช่ไหมครับ ระวังนะครับอย่าสลับกันนะครับนะอันนี้เป็นระยะ ห่างนะครับ กดตรงนี้ครับ นะอ่า เรียบร้อยนะครับ กดเกจ อ่าการที่จะกลับไปที่ dashboard ของ Mobile App ไปที่นี้ครับปิดครับ นะปิดนะแล้วก็ คลิกที่ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ Mobile App ของเราก็เสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวลองไป สั่งลิงก์ดูนะครับนะ โอเคไหมอ่ารู้สึกว่าตรงนี้มันจะ disconnect ไปนะครับลองรันใหม่นะครับปึ๊บเข้าไป ตอนนี้จะสามตัวเลยนะครับ โอเคนะครับนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ตรงนี้ก็โชว์ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ตรงนี้ก็โชว์ เก้าหนึ่ง นะครับนะเดี๋ยวจะลองปรับให้มันต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับ อ่าโอเคนะครับนะเมื่อปรับต่ำกว่า ยี่สิบ buzzer ดังนะครับนะ ตรง web app ของเราก็มี แอล อี ดี ติดนะครับ ตรง dashboard ของเราก็ แอล อี ดี ก็ติดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้ Wokwi ในการจำลองการทำงานได้นะครับนะ ก็ให้นักศึกษานะครับนะศึกษาคลิปนี้มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเรียนนะครับ ในวันเรียนเราก็จะ ให้นักเรียนได้ใช้อุปกรณ์จริงในการปฏิบัติงานนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ